หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า สามใหญ่ในตำนานนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ก็เป็นกระดานจริงนะครับที่ซุ้มใต้ทางด่วนครับ จับคู่มาเจอกับ อาจารย์เบนซ์ครับเบนซ์ใต้ด่วนนะครับอ่ะโอเคนะครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นหมากสีขาวครับ เปิดก่อนครับ เปิดด้วยม้าซ้ายครับ ม้าซ้ายแม่ยายรักนะครับ โอเคครับ เสริมเม็ดเกินไป ปูเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ แล้วก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ ส่วนจันเบนซ์ครับจันเบนซ์คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าก็เป็นหมากสีแดงครับ เปิดด้วยม้าเทียมครับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางหรือว่า อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าม้าเทียมขุนพลเดี่ยวนะครับ โคนตัว ขวามือนะครับ มุมมองของสีขาวนะครับ โคนสีแดงนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ จะขึ้นมาอยู่หน้าม้านะครับ ตัวเดียวโดดๆนะครับ ก็เรียกว่าขุนพลเดี่ยวนะครับ โอเค จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจครับ ดันโคนขึ้นไป สีแดงก็พัฒนาตัวหมากขึ้นมาเหมือนกันครับ โคนขึ้นมาแล้วขุนพลเดี่ยวครับ ก็ปูสามเบี้ยแล้วก็จะเสาะริมนะครับ จังหวะนี้ก็เสาะริมขึ้นไป นะครับ สีแดงสวนขึ้นมาครับ จังหวะนี้นะครับ ก็จะมีแต้มให้เล่นอยู่2แต้มนะครับ ก็จะมีทิ่มใส่โคนเลยนะครับ เบี้ย นะครับ กับ เบี้ยที่อยู่หน้าม้าซ้ายมือนะครับ เบี้ยชอชิง4นะครับ กินตัดนะครับ ก็จะมีอยู่2แต้มให้เล่นนะครับ ถ้าเราทิ่มใส่โคนเลยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของพงกระรอกนะครับ แต่จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าเล่นแต้มนี้นะครับ ม้ากินตัดครับ แต้มเบี้ยกินตัดของม้าซ้ายนะครับ ก็ สีแดงเลยตัดสินใจใช้โคนขึ้นมาครับ ไม่งั้นโคนต้องตุยนะครับถ้าไม่ขึ้นมาใช้เบี้ยกินตุยแน่ๆนะครับ จังหวะนี้ก็เลยฝังสูงครับ ได้เบี้ยสูงมรณะนะครับ สีแดงก็เปิดเบี้ยขึ้นมานะครับ ไอเดียต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาโคนขึ้นไปนะครับ แล้วเอาขุนไปเก็บทางด้านปีกขวานะครับ สีแดงทำไง ปูเบี้ยหรือเปล่านะครับในจังหวะนี้ครับ นะครับ สีแดงนะครับก็ปูเบี้ยขึ้นมานะครับ ดูแล้วยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ขยับขุนนะ โดนกดครับโดนกดก็ เก็บขุนเข้าไปนะครับ ทำท่าจะปูสามเบี้ยปูสามเบี้ยหรือเปล่าปูสามเบี้ยจะกิน เบี้ยฟรีนะครับ ก็มีการข่มขู่กันนิดนึงนะครับ พูดจาหยอกล้อกันนะครับ เข้าไปดูในไลฟ์สดได้นะครับของ เมื่อวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ จังหวะนี้นะครับก็ เรามาดูกันต่อครับว่าสีแดงจะทำอย่างไรออกมาแบบนี้นะครับ มาแบบนี้ก็โอเคครับ ก็เอาโคนขึ้นไปนะครับ
<laughs>
ตาต่อไปสีแดงเดินครับ ตัดสินใจถอยโคนกลับนะครับไม่ต่อกับเรานะครับ แบบนี้ก็ต้องใช้แต้ม มอนยันหลักนะครับ ก็เช็ดครับพยายามจะขยายตัวหมากนะครับโคนกับเม็ดเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับก็ตัดสินใจชี้ครับจังหวะนี้ก็ มอนยันหลักเข้าไปครับ ค้ำไว้ก่อนครับคู่ต่อสู้ไม่สนนะครับไม่สนแบบนี้ก็ มีให้เล่นอีกแล้วนะครับ กินตัดนอกในนะครับก็เป็น อาหารโปรดอนุชะนะครับอันโอชะของไก่เก้าฟ้านะครับเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับเบี้ยกินขึ้นไปเขาเอาอะไรกินเอาเม็ดหรือเอาม้าหรือเอาโคนนะครับก็ต้องเดาจิตใจกันพอสมควรนะครับ มากินระเบิดเบี้ยขึ้นไป ตึบตึบตึบอ่ะกินตัดใจกินเข้าไปครับนะครับกินตัดนอกในนะครับ ตามตำรานะครับอาจารย์ครูบาอาจารย์ได้สอนมาถ้าใช้เม็ดกินก็ใช้โคนขึ้นไปรับนะครับ หลอกล่อนะครับให้คู่ต่อสู้นะครับแทงเบี้ยริมครับใส่โคนแล้วเราก็จะถอยกลับมาเอาโดนเสียบตัวนี้เลยครับเดี๋ยวนี้กินครับ กินเข้าไปถ้าใช้เม็ดกินถ้าใช้เบี้ยกินเป็นแท่นนะครับ สีแดงเลยตัดสินใจใช้เม็ดกินนะครับ ใช้เม็ดกินก็ โยกม้าไหม โยกม้าไปริมกระดาน นะครับ เราไม่ต้องการให้เบี้ยของคู่ต่อสู้ได้หงายนะครับ ถ้าเราถอยไปทางตาอื่น ถอยลงไปบังเรือ บังเรือนี่จบแทบจะจบเลยนะครับโดนทิ่มริมนะครับโคนกระเด็นกระดอนนะครับถอยอย่างเดียวครับหมากเตี้ยนะครับ เหมือนคนไม่ได้กินนมนะครับ <coughs> ก็ทำให้หมากเตี้ยครับจังหวะนี้ก็เลยใช้ม้านะครับไปค้ำไว้นะครับ นั่งแท่นไว้ก่อนครับนะครับทางด้านปีกขวาของเราก็โคนนั่งแท่นไปแล้วนะครับมณโฑนั่งแท่นครับ ตอนนี้ก็ใช้ม้าต้องยอมสละม้านะครับ ยอมให้ก็ในเกมก็บอกขู่กันนิดนึงนะครับสีแดงก็ขวดม้าหายนะม้าไปไหนม้าไปไหนไก่ก้าวฟ้าก็เลยบอกว่าอุ้ยแบบนี้ไม่ไปแล้วนะครับ ยอมเสียม้าให้เลยครับนะครับม้ากับคนเป็นพี่น้องกันนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ที่แรกว่าจะต่อเม็ดนะครับ ใช้เรือมาดีกว่านะครับ เอาเรือมาผูกโคนก็ไม่สวยนะครับเหมือน ยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าถ้าโคนกินเสร็จแล้วม้าเข้ามาจับโคนเราอีกนะครับถ้าเราขยับเรือทางด้านซ้ายสุดนะครับออกไปนะครับจังหวะนี้แล้วก็สวนกลับนะครับ โดยการได้จังหวะทีเดินครับนำเรือมานะครับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับที่ คอควาย หนึ่งนะครับจับกินโคนโคนหนีไปแล้วนะครับ หนีไปแล้ว ในจังหวะนี้นะครับ ก็จะมีต่อโคนต่อเม็ดนะครับต่อเม็ด ต่อเม็ดแล้วก็ระเบิดเบี้ยนะครับ เอาเรือลงไปยังลงไปไม่ได้ครับเม็ดโยนเข้าไปครับ โอ้โหโดนกินหมากบเลยนะครับ มาอย่างไวครับทีนี้โคนเราก็ยังยืนค้ำเบี้ยนะครับไม่ให้เบี้ยนอกของคู่ต่อสู้ได้เข็นขึ้นไปหงายนะครับ สีแดงเลยตัดสินใจเสริมโคนเข้ามาอีกนะครับ แบบนี้ก็ต้องกินกันแล้วนะครับเม็ดตัวนี้สวยเหลือเกินนะครับเม็ดเรา ค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนะครับเพื่อเปิดคลองเรือนะครับ ก็ดูว่าจะใช้อะไรกินถ้าใช้เบี้ยกินจะถอยโคนขึ้นมาถอยมาถอยกลับมาเรียบๆนะครับเพื่อเปิดคลองเรือแล้วก็แลกกันไปแต่สีแดงตัดสินใจกินครับกินแบบนี้ได้โอกาสนะครับ เรานำตัวใหญ่ไปใช้งานนะครับโดยการนำเรือไปกดกินม้านะครับ ม้ามีปัญหาอีกแล้วครับ ทำท่าจะยกขึ้นมานะครับปิดคลองเรือนะครับแล้วจับกินโคนของเรานะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าจะทำยังไงครับปูมาจริงๆนะครับ เบี้ยมีปัญหาครับ นะครับเดี๋ยวคู่ต่อสู้น่าจะนำเรือมากดรุมกินนะครับ จังหวะนี้ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีนะครับ ถ้าเราจับกินเบี้ยทิ่มขึ้นไปโคนเราขาดนะครับก็จะมีนำขุนไปผูกก็ได้นะครับก็เป็นฝ่ายตั้งรับครับ แต่ก็ไม่อยากรับมากนะครับอยากจะบุกด้วยนะครับถ้าโคนเราเคลื่อนไปแล้วนะครับ จากแท่นนะครับก็จะนำม้าไปนั่งแท่นแทนนะครับเป็นมณฑลนั่งแท่นนะครับในเกมก็หลอกล่อครับทำไมไม่เอาขุนขึ้นไปผูกโคนเนาะนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับไก่เก้าฟ้าเห็นแต้มของคู่ต่อสู้นะครับ เขาจะนำเรือทำท่าแล้วครับง้างแล้วครับง้างแล้วจะมารุมกิน2ครับเปิดม้าในตำแหน่งนี้ของสีขาวนะครับก็เพื่อเปิดทางให้ขุนนะครับได้ขยับมาทางซ้ายมือนะครับ ผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้นะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อครับนี่มีทิ่มยังมีทิ่มสวนอยู่นะครับ ถ้าไม่เอาเรือมาแต้มนี้นะครับแต้มที่สีแดงชี้นะครับ ก็อาจจะระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับเอาเบี้ยขึ้นไปใช้งานครับเบี้ยเราอยู่จุด center กลางกระดานครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับช่องแดงนะครับ จังหวะนี้นะครับสีแดงจะทำอย่างไรต่อ ตัดสินใจนำเรือมาจับกินเบี้ยรุมกิน2นะครับ เราเป็นท่านท่านจะให้ไหมนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ เป็นคุณคุณจะให้ไหมนะครับแต่ ผมไม่ให้นะครับไก่เก้าฟ้าเลยตัดสินใจครับ ขยับขุนเรียบๆนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เดินรุนแรงอะไรมากมายนะครับก็ค่อยๆขยับนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ หมากสีแดงนะครับค่อนข้างที่จะขยายตัวหมากได้ลำบากพอสมควรก็เลยตัดสินใจนำม้ากินโคนครับนำโคนมาไล่โอ้ยแบบนี้เดี๋ยวจับด้านหลังซะเลยนะครับหัวเราะกันใหญ่นะครับ ทั้งโต๊ะนะครับก็มีอาจารย์ชงอาจารย์ชัยหลายๆท่านนะครับเข้ามารับชมอยู่นะครับอาจารย์ชัยมาต่อคิวนะครับบอกขอแก้แค้นหน่อยนะครับครั้งก่อนโดนไปนะครับ แต่ครั้งสุดท้ายไก่กาฟ้าก็โดนครับโดนไปหลายแผ่นเหมือนกันครับโอ้โหแกมาดีมากครับจังหวะนี้นะครับ ก็โคนลอยฟ้าไปครับนะครับ เราได้อยู่ตากดนะครับอาจารย์สอนว่าอย่าอยู่ตากดครับตำแหน่งนี้ไม่ดีแล้วนะครับมีโคนไหลขึ้นไปนะครับ สีแดงต้องถอยนะครับ โคนพร้อมลุยนะครับม้าพร้อมเสริมนะครับก็ จะเป็นใหญ่สามใหญ่นะครับ ถ้าอยู่หน้าขุนด้วยนะครับ 80-90% นะครับค่อนข้างที่จะนะครับรอดยากนะครับสำหรับคู่ต่อสู้นะครับจังหวะนี้ไหลโคนขึ้นไปนะครับ กุญชรนะครับ กุญชรบุกนะครับ โคนก็เปรียบเสมือนกุญชรนะครับกุญชรก็คือช้างนะครับ ม้านะครับก็เป็นทหารม้านะครับค่อนข้างที่จะเคลื่อนตัวได้ว่องไวนะครับ ส่วนโคนนี่เคลื่อนตัวได้ช้านะครับแต่เดินหน้าไวนะครับ ในลักษณะของช้างนะครับเดินหน้านี่จะไวมากนะครับ แต่ถ้าเดินหน้าผิดแล้วนะครับเวลาถอยหลังเคลื่อนตัวจะช้ามากนะครับ ก็เป็นที่มาของโคนนะครับ จังหวะนี้สีแดงตัดสินใจถอยม้านะครับถอยม้าเราก็ ไอเสือบุกไหมครับไอเสือบุกไหมดูก่อนปั๊บปั๊บปั๊บวางคำนวณนะครับว่าม้าไปยืนแท่นนะครับ คุณต้องมาติดเรือนะครับเรือจะขยับไปหนึ่งตาทางด้านปีกซ้ายนะครับเพื่อรับกับตาม้านะครับในการรุกนะครับถ้าคุณก็ติดกินเรือนะครับนี่ครับนะครับสีแดงตัดใจติดจริงๆครับไปครับ หมาสับไปหนึ่งดอกครับรุกนะครับแล้วบอกเพื่อนกันครับ คุณต้องขยับมานะครับขยับมาที่งองู8เท่านั้นนะครับ ก็มีตำแหน่งเอาเรือรอดคอม้านะครับ จังหวะนี้นะครับสีแดงก็ยอมแพ้ไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้าแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้สวัสดีครับ